ท้องปลาแซลมอนทอดน้ำปลาจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่จ้ะ อู้ เป็นตาแซ่บคักจ้ะพี่น้องจ๋า คุยกับอันเส้นข้าวปุ้นจ้ะ โอ้ น่าจะเห็นบ่จ้ะ Beet and melon จ้ะพี่น้องจ๋า มะระจ้า มะระ Beet and melon เข้ากันเป็นหยังล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่จ้ะ เส้นเหนียวดีขนาดจ้ะ โอ้ นี่นะจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาพ้ออีกแล้วค่ะ กับนวลฉวีวิถีแนวกินอีสาน Hello everyone, welcome to E-San Way of Cooking. มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้มากินหยังเนาะ ตำซั่วจ้ะพี่น้องจ๋า ตำซั่วขนมจีน บักหุ่งจ้า แล้วก็ท้องปลาแซลมอนทอดจ้า Green papaya salad with rice noodle จ้ะพี่น้องจ๋า and salmon belly ค่ะ salmon belly deep fried salmon belly จ้ะพี่น้องจ๋า ไอ้ท้องปลาแซลมอนทอดไร้น้ำมันนะจ๊ะ กระทะไร้น้ำมัน Air fryer จ้ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่จ้ะ ตอนบักใหญ่เลยจ้ะ ทอดน้ำปลาจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่มีวิธีทำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่มีวิธีทำจ้ะ มา มาจ้ะพี่น้องจ๋า มากินนำกันจ้า กินกันละบ่น้อ ไอ้ผักก็จะมีอันนี้จ้ะ steam asparagus จ้ะพี่น้องจ๋า หน่อไม้ฝรั่งลวกจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็มีมะระขี้นกจ้า เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ มะระจีนจ้ะพี่น้องจ๋า Beet and melon แล้วก็ท้องปลาแซลมอนทอดน้ำปลาจ้าพี่น้องจ๋า ท้องปลาแซลมอนทอดน้ำปลา เห็นบ่จ้ะ มา มาจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้กินอยู่หลังบ้านจ้ะ Eat out again จ้า Eat out again. กินอยู่หลังบ้านจ้ะพี่น้องจ๋า เส้นเหนียวดีขนาดจ้ะ แบบนัวเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ลมว่อยๆ จ้ะพี่น้องจ๋า ลมว่อยๆ ยามบ่ายจ้ะ อ่อนดีขนาดจ้ะ เป็นหยังกินกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ เห็นไหมจ๊ะ ยามใดก็แซ่บจ้ะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้า ตำข้าวปุ้นนี่จ้ะ อากาศดีจ้ะมื้อนี้ บ่ฮ้อนแฮง อากาศกำลังดี เดือนหน้านี่สุดยอดของความฮ้อนเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เดือนเข้าซัมเมอร์แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เข้าช่วงซัมเมอร์จ้ะ ก็จะฮ้อน ช่วงอยู่ลาดนี่ ยามฮ้อน ฮ้อนคักเด้อพี่น้องจ้ะ มื้อนี้บ่มีวิธีทำจ้ะ ว่าตำดูแล้วนะจ๊ะ ย้านเบื่อนะจ๊ะ คิดฮอดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ คิดฮอดสุผู้สุคน I miss you all guys. Miss you all. I hope you guys doing well. ตำยามใดก็เผ็ดยามนั้นจ้ะพี่น้องจ้า Every time I make this, always spicy, guys. Always killing myself.
My mouth is burning. ว่าสิตำบ่เผ็ดก็ยังเผ็ดอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ มือหนักจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นคนมือหนัก อิหยังก็ใส่มือเปิบนะจ้ะ ตำแล้วก็กินบ่ได้จั่งซี้ล่ะจ้ะ สะตอก็มีจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ นัวจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเก่งจ้ะ คำใหญ่บ่ได้เลยจ้ะ เผ็ด ดอกไม้ก็กำลังบานค่ะ อยู่ข้างหลัง บานสวยงามค่ะ ข้างนี้ก็บานนะจ๊ะ เห็นบ่จ๊ะ ข้างหลังจ้ะ ดอกกุหลาบกำลังบานสวยงามจ้ะ หลังบ้าน ผักก็กำลังขึ้นจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักชีลาวกำลังงามงามจ้ะพี่น้องจ้ะ เผ็ดจ้ะ ตำยามใดก็เผ็ดพี่น้องเอ้ย บ่จื่อจักเทื่อจ้ะ ไปต่อบ่ไหวแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเผ็ดหลาย Can't take it anymore, guys. Can't handle it anymore. Too spicy. สุดยอด สุดยอดความเผ็ด เผ็ดจ้ะพี่น้องจ๋า ผ้าเช็ดปากก็บ่เห็นบัดนี้ เอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ สิเซาก็ยังแซ่บอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า บ่ไหวแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ค่ะพี่น้องจ๋า จั่งใดฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ฝากเข้ามาติดตามนะคะ ช่องยูทูบครัวนวลฉวีจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ จ้า Thank you everyone for watching. I hope you guys enjoy the video. I see you in my next video ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.